ยินดีต้อนรับ อันนี้ก็เป็นจังหวัดเชียงใหม่นะ เราอยู่เกือบจะเหนือที่สุดของประเทศไทยแล้วนะครับ ผมหวังว่ากิจกรรมที่ทำในวันนี้และวันพรุ่งนี้จะทำให้น้องๆได้เรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ทางด้านวิทยาศาสตร์ ทางด้านธรรมชาติ แล้วก็ทางด้านดาราศาสตร์นะครับ ขอให้น้องๆสนุกกันทุกคนนะครับ เด็กๆที่เป็นผู้พิการทางการมองเห็นหรือเด็กตาบอดนะครับ จริงๆเขาก็มีความต้องการในการที่จะเรียนรู้เรื่องราวที่เกี่ยวกับดวงดาว หรือวิทยาศาสตร์อื่นๆเช่นเดียวกันนะฮะกิจกรรมครั้งนี้ก็เป็นค่ายดาราศาสตร์สำหรับผู้ที่มีความบกพร่องทางการเห็นนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือคนตาบอดนะครับ เพราะว่าดาราศาสตร์เนี่ยคือเครื่องมือในการสื่อสารให้เด็กๆเยาวชนเข้าใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์ หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็นไปได้ยังไง ถ้าเกิดเราลองหลับตานะครับ สิ่งที่เราจะรับรู้ได้ก็คือความรู้สึกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสัมผัสนะครับ หรือว่าการได้ยินหรือว่าการได้กลิ่นนะฮะ นี่อยากจะบอกว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาตาบอดสนิทอย่างที่เราเข้าใจนะครับ เพราะว่าเด็กจำนวนมากเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเห็นแสงเลือนลาง หรือว่ามีการเห็นภาพแบบที่เราเรียกว่าเป็น low vision นะครับ
การมากิจกรรมในครั้งนี้ต้องถือว่าเป็นทริปประวัติศาสตร์ของโรงเรียนที่เรามีมาแล้วเนี่ยแปดสิบสี่ ปี การที่เราจะได้รับโอกาสให้เด็กนักเรียน สี่สิบห้าสิบ คนพร้อมคณะครูเนี่ยขึ้นเครื่องบินจากกรุงเทพมาที่เชียงใหม่เป็นไปได้ยากมากเราได้มาได้ดูท้องฟ้าจำลองที่ดีที่สุดใหญ่ที่สุดแล้วเราได้สัมผัสบรรยากาศการดูดาวจริงๆที่อินทนนท์ขณะเดียวกันเด็กเนี่ยผมสังเกตระหว่างที่เขาทำกิจกรรมนะเมื่อคืนเนี่ยมองไม่เห็นหน้าเขาเพราะว่าเราดูดาวมันมืดแต่พอไปดูรูปถ่ายออกมาทุกรูปนะฮะเด็กของผมยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็จากคำบรรยายเนี่ยสามารถที่จะจินตนาการต่อเรื่องได้ทำให้เขารู้เรื่องของดาราศาสตร์ผมถือว่าทีมงานของ NARIT นี่สุดยอดมากนะครับที่มาให้ความรู้กับเด็กตาบอดอย่างนี้
จริงๆแล้วการที่เขาได้สัมผัสกับแสงความสว่างของดวงจันทร์มันเป็นอย่างไร มันต่างกับความสว่างของดาวพฤหัสหรือดาวเสาร์อย่างไรเนี่ยเป็นประสบการณ์ใหม่ของเขาทั้งนั้น ซึ่งผมคิดว่าเราไม่ควรปล่อยปละละเลยนะครับ เพราะว่าเด็กๆเหล่านี้ก็เป็นเยาวชนของชาติ เพราะฉะนั้นการที่เขามีคุณภาพชีวิตสามารถจะช่วยเหลือตัวเอง มีความรู้ความสามารถก็จะทำให้ประเทศเราก้าวไปข้างหน้าได้นะฮะ เราคงไม่ควรที่จะทิ้งใครไว้เบื้องหลังนะครับ เพราะว่าเยาวชนทุกคนก็มีความสำคัญกับอนาคตของชาติทั้งหมด เพราะฉะนั้นการที่ทีมงานของสดรหรือสถาบันดาราศาสตร์แห่งชาติเราเนี่ยได้พยายามที่จะหาวิธีที่จะทำให้เด็กๆที่มีความพิการแบบนี้สามารถจะเรียนรู้ดาราศาสตร์ได้เนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์แล้วเราก็ทำสำเร็จครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ
ก็ได้ทำการทดลองแรงกดอากาศ ตอนแรกมันก็เป็นแบบปกติพอขึ้นไปถึงน้ำตกมันก็พองขึ้น เขาก็บอกว่าคือแรงกดอากาศคืออากาศข้างนอกไม่เท่ากัน แล้วทีนี้อากาศข้างในมันดัน ครับ วันนี้ก็ได้ไปดูพืชพันธุ์ของดอกไม้ ได้ศึกษาเกี่ยวกับพันธุ์ไม้แปลกๆเยอะเลย
ครั้งนี้เขาให้จับดาว ได้เรียนรู้กลุ่มดาวแต่ละกลุ่ม ได้ความรู้เรื่องพืชเรื่องดาว แล้วก็สนุกด้วยค่ะ ชอบส่องกล้องดูดาว เพราะว่าได้เห็นดาวใกล้ๆ แล้วก็เป็นดาวของจริง อันนี้ก็เป็นการส่องกล้องครั้งแรก แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมาก
รู้สึกประทับใจในตัวเด็กๆค่ะว่าอึดและทนพอสมควรกับบรรยากาศของอากาศหนาวๆประทับใจเกี่ยวกับกิจกรรมทุกๆกิจกรรมที่พี่ๆจัดให้เพราะว่าได้นำเสนอแล้วก็ให้น้องๆได้สัมผัสของจริงค่ะเขาก็จะบอกว่าอ๋อในจินตนาการของเขาตอนแรกกับได้เห็นของจริงมันแตกต่างกันพอสมควรค่ะส่วนเด็กที่มองไม่เห็นเลยอะค่ะก็จะอธิบายในการจับสื่อของเขาอะค่ะแล้วเขาก็จะอธิบายอ๋อหนูคิดว่าก่อนหน้านี้มันเป็นแบบนี้นะไม่คิดเลยว่าพอจับสื่อแล้วพอมาได้สัมผัสจริงๆมันเป็นแบบนี้นี่เองคือความคิดเขาเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรค่ะเพราะว่าการเรียนวิทยาศาสตร์ต้องสัมผัสจากของจริงเท่านั้นถึงจะสามารถเรียนรู้ได้ค่ะ
อยากให้มีกิจกรรมได้มาดูดาวใกล้ๆ หรือได้มาสัมผัสธรรมชาติแบบนี้อีก ขอบคุณที่ให้มาทำกิจกรรมสนุกๆ อันนี้ แล้วก็ครั้งหน้าก็อยากมาอีกค่ะ
อยากให้จัดต่อๆไป เพราะว่าผมชอบเกี่ยวกับเทคโนโลยีในอวกาศอยู่แล้วครับ ถ้าเกิดรุ่นน้องได้มาดูรุ่นน้องก็จะได้รู้ว่าในอวกาศเนี่ยมันไม่เหมือนโลกของเรา ได้เรียนรู้ในมุมใหม่ๆ สนุกมากครับ
ถามว่าแล้วเด็กผมจะได้อะไร หนึ่ง เขามีความรู้ที่เทียบเคียงที่จะเท่าทันกับเด็กตาดี แล้วเขาสามารถที่จะต่อยอดเอาไปเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น เราก็พยายามที่จะสร้างเด็กเหล่านี้ออกสู่สังคม ให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม อย่างน้อยเนี่ยเขาไม่เป็นภาระของใคร เขาดูแลตัวเองได้ ตรงนี้เนี่ยเป็นความพยายามอย่างยิ่งยวดของพวกเราโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพครับ
ผมต้องขอขอบพระคุณทีมงานของโรงเรียนด้วยนะครับ เพราะว่าเหนือสิ่งอื่นใดที่เราได้สัมผัสใน สองสาม วันที่ผ่านมา แล้วก็การร่วมจัดกิจกรรมหลายครั้งหลายหนนะครับ คุณครูเนี่ยเป็นมากกว่าแค่ครูผู้สอนนะครับ เขาทำหน้าที่ดูแลเด็กๆ เป็นทั้งผู้ปกครอง เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งเพื่อนนะครับ ให้กับเด็กๆ แล้วก็มีความสามารถในการที่ทำให้เด็กๆเนี่ยเรียนรู้สิ่งต่างๆนะครับ ทั้งที่ตาเขามองไม่เห็นนะครับ เขาสอนให้เด็กเหล่านี้มีทัศนคติที่ดีกับชีวิต แล้วก็จะไม่ทำตัวให้เป็นปัญหากับสังคมนะฮะ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องมหัศจรรย์มากๆ ที่ต้องขอบคุณอีกก็คือสปอนเซอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบางกอกแอร์เวย์สนะครับ ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี เพราะว่าการขึ้นเครื่องบินของคนตาบอดจำนวนมากเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของความปลอดภัยใช่ไหมครับ แล้วก็บริษัทที่สนับสนุนด้านอื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารกลางวันโดยบริษัทชิชางนะครับ แล้วก็ ที ซี พี นะครับ ผู้ผลิตเครื่องดื่มกระทิงแดงเพียวริคุนะครับ ซึ่งให้การสนับสนุนทั้งเครื่องดื่ม แล้วก็ทั้งเสื้อทั้งหมวก ทำให้แบ่งเบาภาระของภาครัฐลงไปได้เยอะนะครับ ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ เพราะว่าไม่ง่ายเลยนะครับ ที่เราจะจัดกิจกรรมได้ดีอย่างนี้ โดยที่ไม่มีการสนับสนุนนะครับ ขอบพระคุณมากครับ